เบื้องหลังความสำเร็จกลุ่มพี่น้องที่มีเครือร้านอาหารทั่วสยามสแควร์
เกดจะเห็นสยามในทุกๆยุคทุกๆสมัย ตั้งแต่สมัยแบบเฟื่องฟูมากๆ สมัยที่อาจจะแบบซบเซาลงเล็กน้อย หรือตั้งแต่สมัยที่มีโรคโควิดระบาดจนถึงตอนนี้สยามอะค่ะเริ่มกลับมา happening อีกครั้ง
สยามอะสำหรับนาดาเรารู้สึกว่ามันเป็นความสดใหม่ เป็นสิ่งที่แบบอะไรที่มันมีอะไรใหม่ ๆ ขึ้นมา มันก็น่าจะต้องอยู่ที่สยาม เหมือนถ้าเราอยากจะเปิดตัวแบรนด์อะไรใหม่ ๆ อย่างเงี้ยค่ะ เราอยากให้มันเป็น center of attention คนจะจุดสนใจมันอยู่ใจกลางกรุงเทพเดินทางง่าย เป็นจุดรวมตัวของคนทุกกลุ่ม ทั้งนักเรียน ชาวต่างชาติ นักศึกษา คนวัยทำงานครอบครัวคือได้ทุกกลุ่ม
อย่างที่พี่แนทพูดว่ามันคือเป็น center of attention แต่สำหรับตัวผมเองอะคิดว่ามันไม่ใช่แค่ attention อย่างเดียว มันเป็น center of Bangkok ใครที่เข้ามาไม่ว่าจะเป็นคนที่เป็น local หรือเป็น tourist ก็ตาม ยังไงสยามอะก็ยังเป็นจุดที่น่าสนใจที่ทุกคนต้องแวะ
สำหรับผมนะครับเรียกว่าเป็นความผูกพันมากกว่าครับเรียกได้ว่าทั้งชีวิตก็ว่าได้นะครับผมเกิดมาก็มาเรียนประถมที่สาธิตจุฬาแล้วก็มาเรียนมหาลัยจุฬาต่อปริญญาตรีครับเรียกว่าผูกพันกับสยามมากๆ
ส่วนตัวค่ะมายมองว่าสยามสแควร์เป็นแลนด์มาร์คของประเทศไทยอะค่ะไม่ว่าชาวต่างชาติหรือคนไทยด้วยกันที่มาจากต่างจังหวัดก็จะมาสยามสแควร์เพราะว่ามันเหมือนเป็น center ของทุกๆอย่างมีทุกๆอย่างอยู่ที่นี่เราก็เลยอยากจะสร้างที่นี้ให้มันแข็งแกร่งยิ่งขึ้นให้เป็นที่รู้จักของชาวต่างชาติ
ก็จริงๆแล้วเกดจะบอกว่า เริ่มต้นนะคะเกดอาจจะเป็นคนเริ่มต้นธุรกิจครั้งแรกที่สยามก่อนแบบน้องๆทุกคนอะไรแบบนี้จริงๆเกดผูกพันกับสยามมาแบบ10 กว่าปีก็ว่าได้ตั้งแต่เริ่มตั้งแต่ธุรกิจแรกอะค่ะเกดจะเห็นสยามในทุกๆยุคทุกๆสมัย ตั้งแต่สมัยแบบเฟื่องฟูมากๆ สมัยที่อาจจะแบบมีการแบบซบเซาลงเล็กน้อย หรือตั้งแต่สมัยที่มีโรคโควิดระบาดหรืออะไรเงี้ยค่ะจนถึงตอนนี้สยามอะค่ะเริ่มกลับมา happening อีกครั้งอะไรแบบนี้ซึ่งตอนนี้เราก็เนาะกลับมาเขาเรียกว่าอะไรนะแข็งแกร่งกว่าเดิมในพื้นที่ของสยามสแควร์แม้กระทั่งเกดอยู่ธรรมศาสตร์เองอะบางทีแบบอยากสนุกอะไรอย่างเงี้ยก็เข้ามาที่สยามสแควร์อะไรเงี้ยมันเลยเป็นจุดเริ่มต้น เหมือนหลังจากมีโควิดมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะตอนนี้มันเริ่มแบบ pick up กลับมาแล้วได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยเหมือนเราเริ่มมองเห็น gap ว่าแบบเหมือนตอนนี้ค่ะสยามสแควร์ขาดอะไรเหมือนอย่างที่เกดบอกว่าเกดเริ่มต้นธุรกิจสยามมาเป็น10 ปี เพราะฉะนั้นเกดจะมองออกมองแบบ gen ใหม่ต้องการอะไร กลุ่มคนกลุ่ม family ต้องการอะไร กลุ่มชาวต่างชาติต้องการอะไร จริงๆตั้งแต่หลังโควิดมาเกดก็เลยเริ่มมีเปิดร้านนะคะ Fire Tiger Coffee ซึ่งเป็น flagship อะค่ะที่ใหญ่ที่สุดอะค่ะของ Fire Tiger ตั้งอยู่ที่สยามสแควร์ซอย 7 แล้วก็มาที่ที่เรากำลังสัมภาษณ์อยู่ก็คือ Dalmatian นะคะเป็นเมกะโปรเจกต์ของเครือรวยไม่หยุดเลย ต้องบอกว่าเป็น the first and the only Korean Western brunch อะค่ะที่แรกที่เดียวในประเทศไทย location ที่นี่ต้องบอกว่า มันก็อยู่ใจกลางสยามสแควร์ไม่ว่าจะอาหารเครื่องดื่มหรือว่าการตกแต่งของที่เนี่ยค่ะก็จะเป็นสไตล์แบบ Instagramable มากๆมาถึงได้ถ่ายรูปด้วยนู่นนี่อะไรอย่างเงี้ยก็จะเป็นที่ที่แบบรวมกลุ่มคนรุ่นใหม่เข้าด้วยกัน รวมคน ชาวต่างชาติที่มาท่องเที่ยวในสยามสแควร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะต้องบอกว่าจริงๆตอนนี้ในเครือของเราทั้งบริษัทของน้องบริษัทของเกดอะไรอย่างเงี้ยค่ะค่อนข้างมีหลากหลาย ให้กับทุกกลุ่มทุกเพศทุกวัยค่ะได้เข้ามา enjoy กัน
แนนรู้สึกว่าเราเหมือนแบบเปิดมาถูกที่เราก็ถูกเวลาอันนี้ค่ะเราเพิ่งเปิดมาได้ประมาณยังไม่ถึงเดือนเลย กระแสตอบรับ feedback เนี่ยถือว่าดีมาก คิดว่ามันน่าจะเป็นอีกสิ่งหนึ่งที่ตอกย้ำในการเลือก location เปิด flagship สาขาแรกที่สยามสแควร์
สวัสดีค่ะ ชื่อเกดนะคะ ชุติมาเปรื่องเมธางกูรนะคะ ตอนนี้ก็ ในสยามสแควร์ค่ะ ก็มีร้าน Nice to Meet You ปิ้งย่างเกาหลี Fire Tiger Coffee Fire Tiger Bubble Tea Fire Tiger Junior Da Tang Hotpot E Bomb Sandwich Mil Toast House แล้วก็ Dalmatian ค่ะประมาณ 9 สาขาในสยามสแควร์ค่ะ ต้องบอกว่าจริงๆแล้วค่ะร้านในเครือของเราอะค่ะก็เจาะลูกค้าทุกกลุ่ม โดยเฉพาะในย่านสยามสแควร์ target ของเราก็จะมีเป็นพวกกลุ่มนักเรียนนักศึกษา กลุ่มครอบครัว กลุ่ม นักท่องเที่ยวทั่วไปอะไรอย่างเงี้ยย้อนกลับไปเมื่อ 6 ปีที่แล้วอะค่ะ เกดได้เริ่มธุรกิจปิ้งย่างเกาหลี Nice to Meet You ค่ะที่ซอย 3 เป็นสาขาแรก ในซอยก็ยังไม่ได้มีแบบเหมือนร้านที่เป็น magnet อะไรอะไรอย่างเงี้ยเมื่ออดีตค่ะก็ยังไม่ได้มีร้านเกิดใหม่มากนักอะไรอย่างเงี้ยก็จะเป็นร้านที่เซิร์ฟสำหรับแบบเหมือน gen เก่าอะไรเงี้ยแต่พอมาถึงตอนนี้กลยุทธ์ในการทำธุรกิจอะค่ะมันจะต้องมีการเปลี่ยนแปลง ability to adapt จะต้องรวดเร็วเกดถือว่าเป็นความภูมิใจที่ได้มาสร้างสิ่งใหม่ๆ สร้างความตื่นเต้นให้กับสยามสแควร์ซอย 3 แล้วก็เป็นจุดกำเนิดที่ทุกวันนี้ค่ะมีธุรกิจอื่นๆตามมา แล้วก็ทำให้ซอยนี้แบบคึกคักขึ้น และย่านสยามสแควร์คึกคักขึ้นอะไรแบบนี้
สวัสดีครับปรมินทร์ เปรื่องเมธางกูรนะครับ ชื่อเล่นชื่อมินนะครับ เป็น CEO ของเครือยูสุกรุ๊ปครับ ปัจจุบันนะครับร้านอาหารในย่านสยามสแควร์นะครับ ก็มียูสุโอมากาเสะยูสุราเมงยูสุสุกี้ไทไทโบนูโดลส์ยูสุฮันนี่แล้วก็จะมีแบรนด์น้องใหม่ที่กำลังจะเปิดตัวคือยูสุเคอรี่ครับ กลุ่มลูกค้าที่ผมต้องการนะครับ เป็นกลุ่มลูกค้าที่ชอบอะไรใหม่ๆ ชอบรสชาติแปลกใหม่ ชอบของที่มีคุณภาพ ก็จะเป็นกลุ่มลูกค้าของยูสุกรุ๊ปครับ ผมเชื่อว่าในโลกที่เปลี่ยนแปลงเร็วขนาดนี้ ในยุคที่โซเชียลมีเดียมีขอบเขตความสามารถในการกระจายข่าว ต่างๆ มากมายมากขึ้นแบรนด์ที่จะอยู่รอดวันนี้ได้จะต้อง relevant คือเข้าใจง่าย แล้วก็ล้อไปกับโลกที่เทคโนโลยีเปลี่ยนแปลงไปเร็ว ความสำเร็จในมุมของผมผมมองถึงความยั่งยืน ความยั่งยืนผมขอแบ่งเป็น 3 แบบ คือความยั่งยืนทางด้านคน ทางด้านผลิตภัณฑ์ แล้วก็ทางด้านแบรนด์ ความยั่งยืนคนหมายความว่าใช้ทีมใช้คนให้ถูกที่ถูกเวลา ถูกจังหวะถูกความเหมาะสมสำคัญมากๆ ผลิตภัณฑ์คือ consistency ของคุณภาพ คุณภาพต้องชัดเจน รสชาติจะต้องคงที่ ไม่ว่าจะทานสาขาไหนจะต้องรสชาติเหมือนกัน ความยั่งยืนของแบรนด์ก็คือ stay relevant เหมือนกันก็คือความ trendy ความเข้าใจตลาด ผมเชื่อว่าความยั่งยืน 3 สิ่งนี้มีความสำคัญมากๆ ที่จะทำให้ร้านอาหารประสบความสำเร็จ
สวัสดีค่ะ ชื่อสมายนะคะอภิสราเปรื่องเมธางกูรค่ะ ปัจจุบันร้านที่มายทำนะคะ มี Chicken Club Thailand มี Kogoro katsu แล้วก็มีหมูกระทะคนรวยค่ะสามแบรนด์ของมายค่ะ มี target audience ที่แตกต่างกันทั้งหมดเลย Chicken Club จะเป็น target audience ที่อายุน้อย วัยรุ่น trendy ส่วน Kogoro katsu ค่ะจะมีความพรีเมียม เพราะเราตั้งใจจะวาง Kogoro katsu ค่ะเป็นแบรนด์หมูทอดพรีเมียม target audience ก็จะอายุสูงขึ้นมาหน่อย จะเป็นวัยทำงาน หรือว่ากลุ่มนักศึกษา จริงๆ เหมือนอย่างที่พี่ๆพูดไปอะค่ะเหมือนมายจริงๆแล้วมีไอดอลเป็นพี่มายทั้งสองคนเนาะฉะนั้นเหมือนสิ่งที่มายคิดอะค่ะมายจะมองหาเลยว่า gap ในตลาดตอนนั้นคืออะไร ธุรกิจอะไรที่เราจะสามารถสร้างขึ้นมาแล้ว fulfill gap ตรงนั้นได้ ตอนแรกที่มายคิดเลยเฮ้ยธุรกิจประเภทไหนอาหารประเภทไหนนะที่ตอนนี้ยังไม่มีมายอยากสร้างอะไรก็ตามที่มา fill ตรงนี้เฮ้ยเวลาคนคิดถึงโทคัตสึในประเทศไทย เขาจะคิดถึง Kogoro katsu ในความคิดมายค่ะ คิดว่าความมุ่งมั่น ความตั้งใจ ความพยายามความไม่หยุดที่จะพัฒนานะคะคือปัจจัยสำคัญ คือการทำงานอ่ะมันต้องไม่หยุดนิ่ง มันต้องพัฒนาไปทุกวัน เราต้องไม่คิดว่าเราดีที่สุดหรือเราคืออันดับหนึ่งแล้ว เราต้องคิดว่าเฮ้ยเรามีอะไรอีกที่เราต้องพัฒนาเรามี disadvantage อะไรอีกที่เราต้อง เฮ้ยจับตรงนี้นะเราต้องทำให้เหนือคู่แข่งเราเราต้องทำให้ดีที่สุดทุกสิ่งที่มายทำอะค่ะมายทำด้วยใจเนาะฉะนั้นอาหารคุณภาพอาหารทุกๆสิ่งทุกๆอย่างเราเลือกสิ่งที่ดีที่สุดมายเลือกสิ่งที่มายชอบแล้วเชื่อมั่นว่าลูกค้าจะชอบด้วย
ก็ อย่างที่บอกนะคะว่าภายใน quarter 2นี้ค่ะเกดจะมีแบรนด์เกิดใหม่ในเครือรวยไม่หยุดอีกประมาณ 4 แบรนด์ เป็นแนวแบบเกาหลีหมดเลยอะไรเงี้ยค่ะซึ่งอย่างที่บอกว่าเกดกับหุ้นส่วนนะคะก็คุยกันแล้วว่าจริงๆแล้ว goal ของเราอะค่ะเป้าหมายของเราอะเราต้องการจะเป็นผู้นำเทรนด์ ในด้านร้านอาหารแล้วก็เครื่องดื่มเกาหลีในประเทศไทย อยากให้ทุกคนแบบเมื่อเห็นเราอะเห็นหน้าเราสองคนแล้วรู้ว่าเฮ้ยแบบสองคนนี้เดี๋ยวมันจะต้องแบบ สร้างแบรนด์ เกิดใหม่ที่สามารถแบบจุดกระแสขึ้นมาอีกได้แน่ๆอะไรแบบนี้ค่ะแล้วก็อย่างที่บอกว่าหัวใจของร้านอาหารที่จะทำแล้วประสบความสำเร็จเกดก็บอกน้องๆอยู่เสมอเลยสำหรับเกดนะคะมีอยู่4อย่างคือ 1. การบริการจะต้องดีที่สุด คุณภาพอาหารจะต้องดีที่สุด รสชาติสำคัญมากๆจะต้องดีที่สุด แล้วเราก็ต้องมีความซื่อสัตย์กับลูกค้า ทุกๆสิ่งที่พูดมาต้องให้สิ่งที่ดีที่สุดกับลูกค้า
ตัวยูสุกรุ๊ปเองนะครับยืนหยัดใน value ที่ว่าเราจะสร้างสรรค์หลายมิติความสุข หลายรสชาติความสุขขึ้นมานะครับในปี 2566 นี้นะครับเครือวางแผนที่จะเติบโตในด้านยอดขาย 100% จากปีที่แล้วครับ
ของไม้ค่ะภายในปีนี้ค่ะปลายปีนี้ Kogoro katsu ค่ะแบรนด์น้องใหม่ที่เพิ่งเกิดขึ้นมาประมาณเดือน August ปีที่แล้วค่ะจะมีทั้งหมด7สาขา
ก็คืออย่างของเราเนี่ยอาจจะดูเหมือนว่าเราเปิดแบรนด์ใหม่ๆบ่อยทำยังไงแบบสเปซสปาหรือเปล่าหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าดูเหมือนไม่มีกลยุทธ์แต่ว่าจริงๆแล้วอะเราก็มีกลยุทธ์อยู่เวลาเราเจอ location ที่เราชอบที่เรารู้สึกว่ามันใช่อย่างเงี้ยค่ะเราก็จะ secure พื้นที่นั้นไว้ก่อนอย่างบางที่เนี่ยเราอาจจะแบบจ่ายค่าเช่าทิ้งไว้ก่อนด้วยซ้ำโดยที่แบบยังไม่ได้เปิดร้านหรือว่ายังมีแบรนด์มาฟิตณตรงนั้นหรือว่าอย่างบางทีเวลาเราไปเมืองนอกหรือไปอะไรเงี้ยค่ะแล้วเราเห็นเราสนใจคิดว่าแบรนด์เนี้ยเหมาะที่จะเอาซื้อแฟรนไชส์มาเปิดที่เมืองไทยเราก็จะ secure แบรนด์นั้นไว้ก่อนแล้วก็กลับมาหา location ถ้าเกิด location ที่เรามีอยู่แล้วเนี่ยมันไม่ได้เหมาะสมหรือว่าฟิตกับแบรนด์เนี้ยเราก็จะหา location ใหม่แล้วเราก็จะสร้าง location นั้นอะให้มันเป็น destination ให้มันเป็น prime area ด้วยตัวแบรนด์ที่เราซื้อมาเอง อย่างถ้าเกิดว่าเป็นแบรนด์ที่ซื้อแฟรนไชส์มาโอเคเรามีguideline มีอะไรมาเราก็เอามาปรับให้เข้ากับ location นั้นๆ เอามาปรับให้เข้ากับแบบเมืองไทยคนไทยอย่างเช่นการทำร้านเนี่ยอาจจะต้องมีจุดที่แบบต้องถ่ายรูปได้นะ เราจะแค่อร่อยอย่างเดียว คุณภาพดี บริการดี มันไม่พอ คือเราต้องทำร้านให้บรรยากาศดีด้วย น่าเข้าด้วย น่าเชิญชวนให้เข้า ร้านต้องสวย เราจะต้องทำให้ถ่ายรูปได้ ก็อย่างของเราเนี่ยรู้สึกว่าทำธุรกิจอะเราค่อนข้างเร็ว คือเรารู้สึกว่ามันไม่มีวันไหนหรอกที่เราจะพร้อมในการทำธุรกิจนั้นอะ100%แต่เหมือนเราเห็นโอกาสมันมาแล้ว เห็นรู้สึกว่าเทรนด์เนี้ยมันมาแล้ว เราทำก่อน แล้วเราก็ทำให้ดีที่สุด เราค่อยๆบิวขึ้นไป สร้างขึ้นไป จนสุดท้ายแล้วเรามั่นใจแล้วเนี่ย เราก็ถึงแบบปล่อย launch brand ออกมา
ครับ สวัสดีครับ ก้องภพเอื้อศิริทรัพย์นะครับ ร้านอาหารในสยามสแควร์ของเราตอนนี้ก็มีร้านหมูกระทะคนรวยที่เพิ่งเปิดได้ไม่กี่เดือนที่ผ่านมานะครับ ตัวร้านหมูกระทะเนี่ยเรามีคอนเซปต์ที่ค่อนข้างแตกต่าง เพราะเราต้องการให้มันมีความ modern มีความสนุก อย่างหมูกระทะคนรวยก็คือรวยความสุขรวยความอร่อย เปิดใน location ที่อยู่ใจกลางสยามอยู่ถนนอังรีดูนัง เพราะตรงนี้มันเป็น prime location มีทั้งกลุ่มนักเรียนนักศึกษาวัยทำงาน รวมไปถึง tourist ที่เรารู้สึกว่าเอ้ยเรามีหมูกระทะที่เรายังคงความเป็น authentic อยู่ ทั้งตัวหม้อเป็นไฟเตาถ่าน หรือวิธีการเสิร์ฟ หรือว่าคงความเป็นหมูกระทะของไทยเนี่ย มันยังมีความเป็น traditional อยู่ ชื่อเมนูเราก็มีลูกเล่นหลาย ๆ อย่าง อย่างเช่นชุด CEO พันล้าน ชุดคุณหนูไฮโซก็จะเป็นหมูที่ไม่มีมัน เพราะเรารู้สึกว่าเออคุณหนูจะไม่ชอบกินหมูติดมัน หรือไม่ชอบกินพวกเบคอน อันนี้ก็คือเป็นลูกเล่นที่เราเอามาใส่อยู่ในเมนูร้านอาหารทำให้มีกิมมิคมีความสนุกมากขึ้น แล้วเรารู้สึกว่าอันนี้แหละมันจะเป็นจุดที่สามารถดึงทุกคนทั้งกลุ่ม local เองก็ตาม หรือว่าจะเป็น tourist แต่ว่ามันยังมีความพรีเมียมที่จะเสิร์ฟได้กับกลุ่มลูกค้าทุกกลุ่ม เพราะเรากำลังจะมา take over ร้านอาหารไทยที่เป็นตำนานของสยามสแควร์แล้วก็จะ build trend อาหารไทย ให้มันเหมาะสำหรับกลุ่มทั้งกลุ่มคนรุ่นใหม่ กลุ่ม local กลุ่ม tourist เราเนี่ยก็จะมาสร้างตำนานอีกครั้งหนึ่งจากสยามสแควร์ที่เป็นจุดเริ่มต้น แล้วก็จะขยายสาขาไปเรื่อยๆในอนาคต
ต้องบอกว่า ก็พวกเราก็ชอบก็แบบสายมูนิดๆเวลาที่ตั้งชื่อบริษัทหรือว่าเบอร์หรืออะไรที่ใช้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็ต้องการ ให้มีความเฮงความปังอะไรแบบเนี้ย
เหมือนแบบตั้งชื่อดีไว้ก่อน เอาฤกษ์เอาชัยไว้ก่อนอย่างเงี้ยค่ะ ให้มันเฮงให้มันรวยให้เราไปถึงเป้าหมายนั้นให้ได้
ผมเชื่อว่าถ้าเรารายล้อมอะไร กับสิ่งดีๆ ความหมายดีๆเนี่ยชีวิตเราก็จะดีตาม
ค่ะในฐานะที่ไมค์ก็เป็นเด็กรุ่นใหม่คนหนึ่งเนาะมาอยากฝากถึงเพื่อนๆนะคะที่อยากเริ่มธุรกิจของตัวเองนะคะว่าไม่ต้องกลัวที่จะล้มเหลวหรือกลัวอุปสรรคหรืออะไรแบบนี้ค่ะมันเป็นปัจจัยหนึ่งที่ทำให้เราแบบถีบตัวเองมีความตั้งใจมากขึ้นขยันมากขึ้นแล้วเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้เราประสบความสำเร็จในอนาคตได้ค่ะ
คือของแนทคิดว่า ถ้าเรามีไอเดียหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะคิดว่าอยากจะทำอะไรอย่างเงี้ยอยากให้ลงมือทำเลยคือจริงๆแล้วอ่ะอาจจะไม่ได้ต้อง concern เรื่องที่อายุมากจะอายุ20 30 40 50อยากจะเริ่มทำธุรกิจมีไอเดียอะไรให้เริ่มทำเลยแต่ว่าทำให้เต็มที่ fail ไม่เป็นไรทำใหม่เรายังมีแรงอยู่มีไอเดียใหม่ทำใหม่ทำไปเรื่อยๆมันต้องมี วันหนึ่งที่มันเป็นของเราอะค่ะ
สำหรับเกดนะคะอย่างที่เกดบอกเกดสังเกตเห็นแล้วก็อย่างที่ทุกคนตอนนี้ทราบกันเป็นอย่างดีว่ากลุ่มคนรุ่นใหม่อะค่ะเป็นกลุ่มเด็กที่มีศักยภาพมากๆเก่งมากในหลายๆด้านไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการกล้าแสดงออก มี creativity ที่แบบชัดเจนมากแล้วก็กลุ่มเด็กคนรุ่นใหม่อะค่ะเป็นคนเร็วจากที่เกดเห็นน่ะเพราะฉะนั้นน่ะอยากจะบอกว่าคนที่มีความฝันนะคะควรจะเริ่มทำฝันนั้นให้เป็นจริงเลยแบบไม่ต้องรออะไรแบบนี้แล้วก็ อย่างที่เกดเป็นนะคะธุรกิจ Nice to Meet You เป็นธุรกิจที่9ของเกด8ธุรกิจก่อนหน้าเกดก็อาจจะมีล้มมีอะไรมาบ้างแต่อย่างที่บอกว่าเกดก็เป็นเหมือนตุ๊กตาล้มลุกคือเวลาที่เราล้มแล้วทุกคนไม่ต้องกลัวเรามีสิทธิ์ที่จะลุกขึ้นมาใหม่มันอาจจะไม่ใช่ธุรกิจที่1ที่ประสบความสำเร็จแต่มันอาจจะเป็น2 3 4 5 6 7 8 9ก็ได้อะไรแบบนี้ทุกคนมีความฝันก็อยากให้ทำฝันนั้นให้แบบว่าสำเร็จอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
พวกเราทั้ง 5 คนเนี่ยมันมี 5 สไตล์ ทั้งวิธีการทำธุรกิจก็ไม่เหมือนกัน สไตล์ของแต่ละคนก็แตกต่างกัน แต่พวกเราทั้ง 5 คนอ่ะมีความฝันเดียวกัน คือเราต้องการที่จะเป็นหนึ่งในผู้นำธุรกิจร้านอาหารของเมืองไทย และพวกเราก็จะทำให้มันสำเร็จ We'll make it happen.